สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมานำเสนอวิธีการนะคะก่อไฟแบบง่ายๆด้วยทางมะพร้าวหรือว่ากาบมะพร้าวนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรก อันดับแรกเราต้อง เตรียมไฟ ไฟเรามีแล้วนะคะ ไฟ จากนั้นก็จะมี กาบมะพร้าว ที่มันเหลืออยู่ในบ้านเรานะคะ เราก็นำมา ก่อกองไฟแบบง่ายๆ ไม่ถึงหนึ่งนาทีก็ติดแล้วนะคะ อันนี้ ทาง กาบมะพร้าวอันนี้กาบมะพร้าว ที่เหลือ จากทำกะทิที่เรา ลอกออกจาก ลูกมัน ง่าย มาลองทำวิธีนี้กันดูเลยนะคะ จากนั้นเราก็จะทำการจุดนะคะ จุดไฟก่อน จุดไฟ ง่ายนิดเดียว ติดแล้ว จากนั้นเราจะใส่ถ่านนะคะ ถ่าน เราจะใส่ถ่านลงไปนะคะ ใส่ถ่านลงไปนะคะ ไม่ถึงนาทีก็ ก็ติดแล้ว วิธีนี้ก็ง่ายดี ก่อไฟไว้ หุงข้าวไว้ทำอาหาร สารพัดอย่าง เป็นวิธีง่ายๆอีกวิธีหนึ่ง โอ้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  โอ้ควันควัน ควันโอ้เดี๋ยวก็ติดแล้วโอ้ โอ้โอ้ย โอ้พระเจ้ามันยอดมากโอ้ กำลังจะติดแล้ว อ่า อืมกำลังจะติดแล้วนะคะ อืม <laughs> มันควัน มันควันเยอะจริงๆ เดี๋ยวก็ติดแล้ว มันมันเริ่มติดแล้วมันแดงแล้ว มันแดงแล้วมันแดงแล้ว เห็นไหม เห็นไหมมันแดงแล้วแดงแล้วมันติดแล้ว เราจะเร่งให้มันติดไวกว่านี้ เราใช้พลังลมปราณของเราเป่า ติดแล้ว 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 เออ ติดแล้ว โอ้ อ่า ติดแล้ว โอ้ ติดแล้ว ติดแล้ว มันติดแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียว ตัวช่วยในในการเร่งให้ไฟติดไวก็คือลม ถ้าเราไม่มีสิ่งที่จะมาทำให้มันเป็นลมเราก็ใช้ปากเราเป่าเลย ง่ายดี อืม เห็นไหม ติดแล้ว ง่ายๆ ทำง่ายๆ จากนี้เราก็จะทำการ นึ่งข้าวนะคะ อ่า คลิป คลิปนี้ก็มีเท่านี้ละจ้ะ ติดตามได้ในช่องนาลีนามสาลีนะคะ คลิปต่อไปจะมี วิธีใหม่ๆในการก่อไฟให้ดูอีก วันนี้มีแค่นี้สวัสดีค่ะ